ช่วง น้ำเพื่อชีวิต
ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะครับหลายต่อหลายครั้งเคยประสบปัญหาอุทกภัย แต่ด้วยความห่วงใยของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงให้มีพระราชดำริจัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่งอนจังหวัดเชียงใหม่ น้ำเพื่อชีวิตวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับโครงการพื้นที่พัฒนาลุ่มน้ำแม่งอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ท่านครับ ลองย้อนเล่าเหตุการณ์เมื่อปี 49
ปี 49 ตุลา 49 เราได้เกิดอุทกภัย ก็พอดีว่า <coughs> มีโครงการของประเทศมาดูแล
ครับ
แล้วก็ให้ทุกหน่วยงานมาบูรณาการ
ครับ ครับผม
ก็คือทรัพยากรน้ำก็ รับผิดชอบต้นน้ำกลางน้ำคือในลักษณะของ ที่ว่าหาแหล่งน้ำให้ชาวบ้านนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ณปัจจุบันเนี้ย ก็เราสร้างฝายนะครับ
ครับ
ก็มีน้ำ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์
ขอบคุณท่านชาญวิทย์มากครับ ปัญหาของแหล่งน้ำที่นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
กรมทรัพยากรน้ำเนี่ยได้มอบให้กับสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งเป็นหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยดูแลในพื้นที่ครับผม
ที่ดูแล ครับ
เข้ามาร่วม วางแผนบูรณาการร่วมกันนะฮะเพื่อที่จะสร้างแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นก็คือเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมประปาระบบประปาหมู่บ้านนะฮะปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างด้านแหล่งน้ำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ
ครับ
นะครับโดยการก่อสร้างฝายเสริมระบบนิเวศเพื่อ
ก็คือข้างหลังที่เราเห็นนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ที่จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นะครับแล้วก็ก่อสร้างระบบ
ครับ
กระจายน้ำนะที่จะเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนได้ใช้น้ำร่วมกัน
ครับ ให้ประชาชนได้ใช้น้ำร่วมกัน
ปัจจุบันนี้นี่การดำเนินงานนี่ก็ ตั้งแต่ปี 50นะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้สนับสนุนระบบประปาเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับผม ครับ
นะฮะอ่างเก็บน้ำ ก่อสร้างระบบกระจายน้ำนะฮะระบบส่งน้ำติดตั้งสถานีเตือนภัย
ครับ ครับ
น้ำหลากดินถล่ม ก่อสร้างฝายเสริมระบบนิเวศจำนวน 43 แห่ง
สุดท้ายครับในฐานะของตัวแทนกรมทรัพยากรน้ำอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนครับ
ทรัพยากรน้ำ
ครับ
ก็ จะดำเนินการกิจกรรมสนับสนุน
ครับ
นะฮะ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะฮะ
ครับ
เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะฮะและความยั่งยืนของประเทศสืบไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ทุกสรรพสิ่งบนโลกอยู่ได้ก็เพราะต้องอาศัยน้ำในการดำเนินชีวิตนะครับเรามาร่วมกันดูแล แหล่งทรัพยากรน้ำให้อยู่คู่กับพวกเราสืบไป สวัสดีครับ